สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนนซ่าเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะสมมติผมจะเข้าเกมที่อยากเข้านะครับ กด play เข้าไปครับ แล้วรอสักพักครับ แล้วมันขึ้นอย่างนี้ครับ fail to start game app already running นะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็คือให้พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ search นะครับ ใช้ได้ Windows 7 Windows 8 นะครับ Windows หลังจากนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Task Manager นะครับ หรือวิธีง่ายๆนะครับ ให้กด Control Shift ESC นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งของ Team Fortress อย่างถ้าเป็นเกมอื่นนะครับ ก็ให้หาชื่อเกมของท่านนะครับ แต่ไม่ใช่กับ Team Fortress ครับ Team Fortress ให้หาคำว่า Half-Life 2 นะ HL 2 นั่นเองครับ กด End Process ครับ End Process แค่นี้ก็เข้าได้เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กด dislike นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย